ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา หลวงพ่อตอบปัญหา
ผมอยากถามว่าเรามีวิธีการรักษาศีลห้านะครับให้ถูกต้องอย่างไร และอยากแนะนำเพิ่มว่าหลวงพ่อมีกุศโลบายและยุทธวิธีนะครับอย่างไรในการที่เราจะรักษาศีลห้าได้มั่นคงตลอดไปครับ
เจริญพร จำหลักง่ายๆก็แล้วกันว่าในการรักษาศีลน่ะนะ การรักษาศีลให้ถูกวิธีก็คือ ต้องตั้งใจนะ ถ้าไม่ตั้งใจแล้วก็ ไม่ถือว่าเป็นการรักษาศีล ถ้าตั้งใจว่าจะไม่ละเมิด นั่นแหละ ตั้งใจว่าจะไม่ละเมิดแล้วเมื่อมีโอกาสที่จะละเมิดก็ไม่ละเมิดตามที่ตั้งใจเอาไว้ นั่นคือการรักษาศีลตัวจริง ทำไมจึงต้องใช้คำว่าต้องตั้งใจซะก่อนนะตั้งใจว่าจะไม่ฆ่า หัวเด็ดตีนขาดยังไงยังไงก็ไม่ฆ่า หัวเด็ดตีนขาดยังไงยังไงก็ไม่ลักไม่ขโมย หัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่ประพฤติผิดในกามไม่เจ้าชู้ หัวเด็ดตีนขาดยังไงก็เออไม่โกหกไม่พูดเท็จ หัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่กินเหล้ากินเบียร์ไอแอลกอฮอล์ทั้งหลายแหละยาเสพติดทั้งหลายแหละที่ให้โทษเลิกไม่ต้องมาพูด ใครจะเอามีดมาจ่อคอเอาปืนมาจ่อหัวให้ละเมิดศีลทั้งห้าข้อนี้ <laughs> ตายก็ให้มันตายไปเหอะเพราะไม่ทำหรอก ที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่ามีหลายคนเข้าใจผิด นะชวนเข้าวัดเขาว่าไง ผม ไม่ได้ไปทำความชั่วอะไรทำไมจะต้องเข้าวัดด้วยนั่นแน่ ผมไม่ได้ทำชั่วก็ต้องถือว่าผมเป็นคนดีแล้ว โอ้อันตรายอันตรายแล้วลูกเอ้ยต้องมองใหม่ มองยังไง คนดีน่ะที่ได้มาตรฐานคือคนยังไงคือคนที่ตั้งใจทำความดีอย่างนี้เรียกว่าคนดี ส่วนอีกพวกหนึ่ง ไม่ได้ทำความดีความดีอะไรหรอกอยู่เฉยๆเลยไม่ได้ทำความชั่ว ไอ้การไม่ได้ทำความชั่วแล้วจะถือว่าเป็นคนดีนั้นหาใช่ไหม นักโทษที่เขาขังอยู่ในคุกมืดเลยละเอ็งมันร้ายกาจนัก เขาเลยไปขังเดี่ยว อยู่ในห้องมืดด้วยซ้ำ เลยไม่มีโอกาสทั้งจะฆ่าจะลักจะประพฤติผิดในกามจะโกหกจะกินเหล้าไม่มีเลย ถามว่าเจ้านักโทษคนนี้นะมีศีลห้าหรือเปล่า ก็บอกว่าแล้วแต่ ทำไม ถ้าในใจเขาก็ตั้งเอาไว้เลย ถึงมดสักตัวมันยุงจะไต่ไรจะ ไรจะตอมยังไงเนี่ยเฮ้ย ไม่บี้ไม่ตบกันแล้วนะอ่าถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าเขามีศีล แต่ว่า ถ้าในใจเขานึกว่าใครแหลมเข้ามาแล้วก็พอบี้พอฆ่ากันหมดนะอ้าว แต่ว่า เมื่อเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าเขายังไม่ได้ตั้งใจที่จะรักษาศีลเพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่คนมีศีล ต้องตีประเด็นไว้ก่อนว่า คนที่ยังไม่ละเมิดศีลไม่ได้หมายความว่าเป็นคนมีศีล เป็นแต่เพียงว่าเขายังไม่ได้ละเมิดต่างหาก ส่วนคนมีศีลคือคนที่ตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะรักษาศีล จะไม่ล่วงละเมิดความประพฤติทางกายทางวาจาออกไป แล้วเมื่อถึงเวลาก็ไม่ล่วงละเมิดจริงๆนั่นแหละคือคนมีศีลอย่างนี้คงชัดนะ ทีนี้ ก็มาถึงว่าเราจะมีกุศโลบายจะมียุทธวิธีอย่างไงนะ ยุทธวิธี ที่จะรักษาศีลให้ได้ตลอดไป เออตรงนี้อยากฝากนิดนึงเอาละถ้าจะเอาคนอื่นมาอ้างมัน มันคนอื่นน่ะนะเอาว่าหลวงพ่อทำยังไงมาเองดีกว่าเมื่อเป็นฆราวาส เมื่อสมัยยังเป็นฆราวาสอยู่หลวงพ่อใช้วิธีง่ายๆคือตั้งใจรักษาศีลไปทีละวัน ทำยังไง เช้าจะออกจากบ้าน ก็พระที่ห้อยคออยู่นั่นแหละอืม อาราธนาใส่มือเลย อาราธนาใส่มือตั้งนะโมสามจบเสร็จเรียบร้อยก็สัญญากับหลวงพ่อในมือเลย หลวงพ่อวันนี้ปานาติปาตาเวรมณี หัวเด็ดตีนขาดไม่ฆ่ามันนะ ไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ มดสักตวงยุงสักตวงเลิก ไม่บี้ไม่ตบจบกันแค่นี้ สัญญากับหลวงพ่อในมือเลย อ้าวอทินนาทานาเวรมณีวันนี้หัวเด็ดตีนขาดไม่ลักไม่ขโมยทั้งนั้นแหละ ส่วนพรุ่งนี้ยังยังไม่ได้สัญญานะ <laughs> เพราะเดี๋ยวสัญญาแล้วทำไม่ได้มันจะยุ่ง อ้าว กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีเออหัวเด็ดตีนขาดไม่ยุ่งแล้วก็ใครล่ะ สามีใครเออขออภัยภรรยาใครลูกสาวใครไม่ยุ่งให้มันจบลงไปตรงนี้ อ้าว มุสาวาทาเวรมณีวันนี้ถ้าพูดต้องพูดเรื่องจริง เรื่องไม่จริงไม่พูด มันพูดแล้วจะเสียหายคนโน้นคนนี้ สู้ไม่พูดดีกว่าพูดไม่จริง ให้มันเด็ดขาดกันลงไปอย่างนี้ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีหัวเด็ดตีนขาดยังไงไม่ว่าเหล้าไม่เบียร์ ไม่ว่ากระแช่ไม่ว่าเสโทอะไรไม่เอาทางนั้นแหละ พรุ่งนี้ยังไม่รู้ สัญญากับตัวเองไปวันวันเนี่ยทำอย่างนี้ทุกวัน พอข้ามวันแล้วก็ชื่นใจวันนี้ฝ่าอุปสรรคมาได้หนึ่งวัน เพราะว่าก็ยอมต้องยอมรับกันนะนะโลกทุกวันนี้ความวุ่นวายมันเยอะ สิ่งบีบคั้นที่จะ ทำให้เราละเมิดศีลน่ะมันมีพอแรงอยู่เหมือนกัน แต่ว่า เมื่อเราตั้งใจว่าจะรักษาให้ไปข้ามไปทีละวันอย่างนี้มันไม่หนักแรง หากินไปวันๆก่อน <laughs> ไม่หนักแรงไม่ต้องวางแผนเยอะ ทำอย่างนี้มันไปทุกวันก็ได้ชื่นใจไปทุกวันทุกวันเออ พอครบปีเข้า มันกลายไปเป็นนิสัยซะตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มันกลายเป็นเป็นนิสัยไปแล้ว มีอะไรจะยั่วยุให้เราผิดศีลขึ้นมาเนี่ย ใจมันไม่ยอมรับ ที่จะละเมิดเพราะว่า มันมีศีลเป็นนิสัยไปเสียแล้ว เจริญพร มันซึมซับเข้าไปในใจ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะอยากจะฝากเอาไว้ว่า คำว่ามีศีลนะมันมีเป็นขั้นเป็นตอนนะ รักษาศีลทีแรกนะนะ พอยุงมากัดปั๊บเข้าเนี่ยนะงือมือมันเงื้อปุ๊บเลยนะ พอจะตบลงไปนะนึกได้ว่าวันนี้มีศีลอ๋อ แล้วเลยไม่โตไม่ไม่ไปตบมัน <laughs> ไอ้นี่มันศีลแบบจิ้ม <laughs> จิ้มน้ำตาลเหมือนมะขามจิ้มน้ำตาล ที่แรกมันก็เป็นอย่างนี้มันง่อนแง่นอยู่ แต่รักษาศีลเคยหนักเข้าหนักเข้าผ่านไปเดือนสองเดือนสามเดือนเออมันเริ่มเป็นศีลเชื่อมแล้วนะ ยุงกัดเข้าก็เอ้ยเอ็งรีบไปไปซะปะ <laughs> ไอ้เงื้อมือจะตบเนี่ยไม่มีนะเฮ้ย เจ็บแล้วไปไปไปอืม แต่เมื่อรักษาศีลมากเข้ามากเข้าเป็นปี ยุงมันกัด เออ ตราบใดเรายังเวียนว่ายในวัฏฏะสงสารไม่แคล้วเบียดเบียนกันอย่างนี้แหละ หมดกิเลสเมื่อไรแล้วก็จะได้ไม่ต้องมาเจอกับไอ้สิ่งเหล่านี้ ยุงกัดแต่คิดจะไปนิพพานนู้นนะอย่างนี้ละศีลแช่อิ่มเลย เพราะฉะนั้นการรักษาศีลนะ ไม่ใช่ว่าเออมันเป็นเรื่องพอดีพอร้ายมันต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะลูกนะ